สวัสดีพี่น้องครับขอบคุณครับผม
ครับผม
วันนี้พี่น้องมาลูกทักทายกันครับ
ครับสวัสดีค่ะน้องไออุ่นรัตนศิลป์ค่ะ
แม่พรสุดามาแล้วแม่เจ้าภาพนะครับน้ำใจดีนะครับใจกว้างใจใหญ่ใจบุญใจกุศลเพื่อน
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณแม่ครับให้เจริญมือถือเลขรางวัลที่หนึ่งเด้อให้เป็นมือก่อน อาจจะมาเป็นใจดีแห้งครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ
น้องไออุ่นสวัสดี
มาอีกแล้วครับ
โอ้
แม่
ขอบคุณพี่น้องนะครับหลายๆคนก็ติดต่อน้องไออุ่นติดตามน้องไออุ่นจาก
แม่เจ้าภาพ
ครับผม
แม่จิราพร
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆโอ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆให้เจริญเจริญแม่เด้อ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับในรางวัลที่หนึ่งเด้อวันที่หนึ่งนี่เด้อให้รัตนศิลป์ได้ร่ำได้เด้อแม่ ใจบุญใจกุศลแห้งเจ้าภาพ
ครับสุดยอดของความใจกว้างนะครับไว้มาทางน้องไออุ่นนะครับแนะนำตัวกับพี่น้องแฟนๆครับ
สวัสดีครับน้องไออุ่นรัตนศิลป์ครับฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกครับที่น้องไออุ่นมาอยู่กับรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ครับ
ครับ
น้องไออุ่นมาเรียนล่ำพื้นครับ
เรียนล่ำพื้น
เรียนล่ำครับ
ผู้ได้สอนให้ก็ลูก
พ่อหนึ่งสุรชาติ
มหนึ่งสุรชาติครับเรียนให้มันเรียนยากกว่าลูกเรียนล่ำมา
กะยากอยู่ครับแต่ว่ากะว่าง่ายและกะว่ายากครับ
อ๋อถ้ามีความตั้งใจ
ฝนครับ
ฝึกฝนนะลูกเนาะเอาขัดสมาธิของล่ำพื้นเป็นแบบพอหนึ่งสุรชาติเรียนให้สอนให้บักหาว่าสู้พี่น้องฟังจักน้อยเนี่ยลูกจังหวะแบบล่ำพื้น
พี่น้องฟังรับมือจากน้องไออุ่นครับ
วัฒนากาปุ้มพุทธบาทวีก่อน ประทานโทษก่อนขอ ขอบพระคุณบารมี เป็นเวลาที่ลำฟังคำก่อนฟัง มาอันยกไว้ ก่อนน้องเดียวจ้า น้องมือยกใส่หน้าขนิ่งแห่งความหลัง คุณผู้บาเคยสอนเต็มก่อนนอนเรื่อง นับว่าอินตาเจ้าประพันธ์ก่อนวันเก่ามันหากสอนแต่เขา เดิมเรื่องก่อนคน ก่อนในพันคิดคนออกมาว่าจนหมดจนถึงแค่วันคน สัวการไกลสิ้น วิญญาณลอยเมืองฟ้า แม่หา สูงสูงหัวยกมือขึ้นเหนือหัว พ่อจงมาเลี้ยงคุ้มกวางไว้อย่าฝืน แม่นคนลดสวมเมียนก็คือดังว่าท่านตาย คุณความดีเหลือหลายก็เดินคนมาทางไทย แม่นไปลังทางไหนผมขอยอมือไหว้ วันนั้น มีคุณความดีฝากไว้บ่ลืมไปง่ายได้ เทพในเขตไทยรักษาโลกโลกา ขอจงนำความมา ยาสง มาทาน ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
ว้าย
ครับ
ส่งสิว่าได้อีหลีด้วยล่ะ
เฮ้ยบ่ธรรมดานะครับ
เป็นรุ่นพี่หลายๆ